พี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าลายนกยูงพี่น้องนกยูงก็บ่คือกันเดะพี่น้องหลายตัวหลาย รูปร่างหลายขนาดเดะพี่น้องนกยูงแต่ตัวก็เฮ็ดแล้วแต่เราสิเฮ็ดออกมาพี่น้องนกยูงหางขึ้นพี่น้อง นกยูงหางขึ้นว่าหรือว่านกยูงลำแพนพี่น้องตัวนี้ก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบหลายสไตล์เลยพี่น้องแต่ละตัวเฮ็ดออกมาบ่คือกันพี่น้องตัวนี้โอบก็สิงามพี่น้องโอบก็ได้บ่โอบก็ได้พี่น้องก็แล้วแต่ผู้มักคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นกแต่ละตัวก็เฮ็ด ออกมาบ่คือกันพี่น้องเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดได้หลายรูปแบบหลายสไตล์คือกันล่ะพี่น้อง เขาเอิ้นว่านกยูงลำแพน55ลำพี่น้อง นกตัวนี้ บ่น้อยบ่ใหญ่กำพอดีพี่น้อง นกยูงลำแพนห่าลางคนก็เอิ้นว่านกยูงหางขึ้นไปจั่งซั้นพี่น้อง งามเดะพี่น้องนกนี่ตำออกมาเป็นซิ่นผ้าถุงออกแล้วงามงามพี่น้อง นกยูงตัวนี้งาม นกยูงลำแพนหรือว่านกยูงหางขึ้นพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิเอิ้นสิว่าไปดอกพี่น้อง ได้หลายรูปแบบหลายสไตล์โอบก็ได้บ่โอบก็ได้คือเก่าเด้อจ้าอันนี้ก็ได้ ส่วนมาก ก็สิบ่มีคน ตีนมันนี่เราอยากเฮ็ดไปจั่งใดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อตีนมันก็แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอก ตีนมันก็เฮ็ดแบบใดก็ได้ นกตัวนี้เราอยากให้มันเป็นย่างนำก้นก็ได้ อยากย่างนำก้นกันก็ได้หรือว่าอยากย่างปิดหน้าใส่กันก็ได้คือเก่าพี่น้อง นกยูงเฮ็ดได้หลายแบบหลายสไตล์พี่น้อง นกยูงลำแพนหรือว่านกยูงหางขึ้น55ลำนะคะ